โอ้ อุบลฝนตกแฮงอะ โอ้ อุบลฝนตกเตะ จังหวะครับ อย่าให้มาตกทางพี้เด้อครับ <laughs> มีแม่แล้งบ่น้อยนี่เนาะ แม่นครับ ขี่มาบ่ทันได้พ้อแดดอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เมื่อคืนไลฟ์สด หลับป๋าโทรศัพท์ <laughs> ถ้าไลฟ์ถึง 8 ชั่วโมงไลฟ์สด ไลฟ์สดมันจะตัดอัตโนมัตินะครับ บ่ได้กดปิดนี่พี่น้อง อยากไลฟ์สดแจ้งพุ้นละ แต่ว่าเขากำหนดมาให้ไลฟ์แค่บ่เกิน 8 ชั่วโมง จะตัดอัตโนมัติเลยนะครับ ไลฟ์สด แอดมินหลับป๋าโทรศัพท์ มันเลยตัดเองครับ ตื่นขึ้นมา เต้ยลาซ้ำ <laughs> ตื่นขึ้นมาไลฟ์ได้อีกคราวเดียวว่าซั่น แอดมินผม เมื่อยล้า เทิงไลฟ์สด เทิงอันถ่ายคลิปให้ สายจอบไปใส่สายจอบ เอาน้ำเด้อ เอาน้ำใส่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ คนงานมื้อนี้มาตรฐานเลยครับ นั่นแหละ แผนกที่ 10 กว่าคนครับ ตะกี้เฮ็ดอยู่สี่ห้าคน โอ้ย ผมเฮ็ดซอยเกือบตาย แต่ยังรับสมัครอยู่นะครับ คอนวอยนะครับ รับเรื่อยๆครับ เพราะว่าผู้ลางคนมาก็สู้งานบ่ไหวนะครับ ก็ถอย ก็เลยได้รับเรื่อยๆ ที่จริงกันสู้งานนี่กันเฮ็ดซอยกันนี่บ่เมื่อยนะครับ ก็จังว่าแล้วนะครับ คนมันบ่คือกันนะครับ แต่ละคน คนเราความอดทนไม่เหมือนกัน เดินกว้างครับ ข้างหน้ากว้างครับ ยาว โอ้ เพิ่นตั้งเฉียงตัวนี้ ตั้งเฉียง พื้นที่กว้างนะครับ โอ้ บรรจุคนได้เป็น 20,000 พุ้นล่ะอยู่เนี่ย คันมาเต็มเบิดเลยนี่ 2-3 หมื่น โอ้ ทางในอีกก็แม่นตัวนั้น โอ้ เพิ่นอ้อมฮอดในอาคารพุ้น โอ้ มีโต๊ะ VIP ด้วย มี VIP พร้อมนะครับ นู่นครับ รถเครื่องปั่นเฮาก็ไปเติมน้ำมันมาแล้วนี่ กำลังเข้ามาครับ รถเครื่องปั่นมาถึงหน้างานแล้วก็จะเติมน้ำมันก่อนเข้างานนะครับ มาเติมไกลๆ ครับ เติมแต่ไกลมันหนัก หนักรถ เครื่องปั่นเติมตั้งแต่หมื่นกว่าบาทครับ เมื่อวาน เมื่อก่อนผมเติม 16,000 เครื่องปั่น คืนนี้มีไลฟ์กลุ่มปิด แม่คงจะสอดแจ้งคืนนี้ โอ้ ครับผม ถ้าเพิ่นแสดงสอดแจ้งกัน อาจจะสอดแจ้งนะครับ แต่ผมได้ยินข่าวว่าอาจจะไม่สอดแจ้งนะครับ เพราะว่าพื้นที่นี้ น่าจะบ่ให้สอดแจ้งมั้งครับ อาจจะตี 2 ตี 3 ประมาณนี้